ขอกราบสบายดีและสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อน บ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศ FC ทุกท่านเด้อที่เคารพและฮักแพง มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแม่ต้าพี่น้อง เช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องจ๋า ยามสวยๆ พี่น้อง เฮาก็ดี เฮาก็มาแต่ขายมัน ยามสวยๆ ก็พากันลงมาบ้านหลังใหม่คือเก่าพี่น้องเอ้ย อยู่หนองสระพี้แหละพี่น้องเอ้ย เฮือนหลังใหม่ พ่อต้าเพิ่นสิมาจัดการงานเก็บงานที่ยังบ่ทันแล้วเมื่อวานนี่พี่น้อง มันมืดก่อนพี่น้องเอ้ย มันค่ำมันมืดก่อนก็เลยยังเก็บงานบ่แล้ว เพิ่นก็เลยสิมาเก็บงานต่อให้มันแล้วพี่น้องเอ้ย มากับโชคแสบพี่น้อง โอ้ โชคแสบกับจอมป่วนป่วนพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งมาชมนำกันเด้อพี่น้อง ฝีมือพ่อต้าสิเป็นจังใดเนาะ สิอันได้บ่หรือว่าจังใดเนาะ สิอันโอเคบ่ เพิ่นเฮ็ดเองพี่น้อง ที่ว่าครั้งแรกในชีวิตเนาะ ที่ลงมือทำเองนะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮือนตัวเองกะทูๆ ท่าๆ ไปหั่นแหละ กะมีผู้แนะนำมีผู้ซ่อยเนาะ เฮือนตัวเอง แต่ว่าอันนี้เฮ็ดเองเลย ทำเอง ลงมือเองพี่น้อง จักสิเป็นอะไร มาเบิ่งมาชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กับหลาน สิได้ผลหรือบ่ล่ะ พ่อต้าสิมาเก็บงานน่ะ แต่ว่าปูนแห้งเลยบ่ได้บ่จ๊ะ หรือจังใด เพราะว่ามันมืดก่อนเมื่อวานนี่นะ
ทางอยากไล่เอา
แม่น แล่นหน้าแล่นหลัง ก็เลยบ่ได้เก็บงานเมื่อวานน่ะ มาเป็นมื้อนี้ว่าซั่น พ่อต้าว่า เก็บงานใหม่ โชคแสบ อย่าตากแดดลูกหลา ขึ้นมา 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 มา มา ทูจ้าพ่อแม่ในลูกหลาคนงาม โชคแสบ โชคแสบคนฮู้ โชคเอ้ย นั่นนำหลัง <laughs> โชคเอ้ยโชค ทูจ้าพ่อแม่งามๆ ลูกหละ เบิ่ง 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 แม่บ่ให้กินนมได้นี่ อ่ะ ทูจ้า ทูจ้าก่อน ทูจ้างามๆ ลูกหละ อ่ะ ฝากช่องน้องพาโชคแน่ลูก ฝากช่องน้องพาโชคแน่ ฝากช่องน้องพาโชคแน่ ทูจ้าก่อนลูกหละ ทูจ้างามๆ เออ แม่ถือให้ อ่ะ ทูจ้า ทูจ้าก่อน ทูจ้า ทูจ้า นั่น อย่าเล่น ทูจ้าก่อน ไปเด้อแม่ เมือป่าเด้อ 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 โห เล่น <laughs> เล่นน้ำอีก เมือป่าเด้อ เมือป่าเด้อ ไปเด้อปะ โชคแสบ อ่ะ ทูจ้าก่อน ใครอยากเมือนะ ทูจ้าก่อน ทูจ้าก่อน ใครอยากไปนำแม่ใหญ่นะ ทูจ้าก่อนลูกละ ไวๆ ไวๆ ทูจ้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่แน่ ไวๆ ทูจ้า ทูจ้าป้าลุงแน่ลูก โซ่ ผู้ ไวขนาดพู้น <laughs> ล้างมือพู้น อะ ทุญาปะลุงกับลูกไวๆ ตะโป่งเปียกแล้วนะ ตะโป่งเปียกแล้วนะ ความป่วน พู้น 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 ปะ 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 อะ ทุญา ทุญา อะ ทุญาก่อน จดจึงๆ ก่อน เด้อแม่เมือเด้อซะเด้อ เมือป้าก็เด้อ โชคอยู่เด้อ โจ๊ะจึงจึง โจ๊ะจึงจึง โจ๊ะจึงจึงก็ลูก ไวๆ ไวๆ ผู้ ป่วน พู้น คือสิม่วนแฮงนะผู้ พู้น พู้น <laughs> พู้น เอาน้ำมาใส่ พ่อต้าสิอันเก็บอันขี้ปูนเนี่ยนะพี่น้อง สิอันขัดขี้ปูนให้ออก ให้มันละเอียด แบบว่าให้มันเกลี้ยงนะพี่น้องเอ้ย โอ้ แล้วก็ลงมือเฮ็ดเองพี่น้อง ปกติมันก็สิอันแบบว่าเฮาเทค่ำวานนี่เนาะ มันก็สิเป็นอัน 9 โมง 10 โมงกลางคืนแล้วสิปั่นได้ แต่ว่ามันเป็นกลางคืนเนาะ เฮาก็ไปเวียกแน่พี่น้องเอ้ย ไปอันพู้นแหละ จอบพ่อน้องออนบ่อนเพิ่นไปฮักษาโตอยู่เฮือนพ่อต้าพู้นแหละ ก็เลยบ่ได้มาปั่นกลางคืน เฮาก็สิ เพิ่นสิมาลงมือเฮ็ดกลางเว็น จักสิแนวใดพี่น้อง โอ้โห อาจสิเป็นจังใดเนาะ ถ้าเบิ่งถ้าชมไปนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย แนวใดก่อนอื่นหมดก็ขอฝากขอเหน็บนำพี่ป้าน้าอาสุขุสุคนเด้อ ฝากซอยเชียร์ซอยดัน ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องแม่ต้า แล้วก็ช่องน้องพาโชค แล้วก็ช่องน้องมิตรนำเด้อพี่น้องเด้อ พาโชคจอมป่วนผู้ไปซอยพ่อใหญ่ผู้ โอ้ ซอยพ่อใหญ่ พู้น <laughs> จอมป่วนเอ้ย จอมป่วนเอ้ย ผู้ไปตักน้ำ พู้น พู้น เบิ่งดูผู้ ความแสบของนาง <laughs> พู้น เบิ่งแน่ผู้ <laughs> ขยันปฏิใหญ่ ขนาดซ้ำนี่นะ ฮู้จักซอยเวียกแล้วพี่น้องเอ้ย พู้น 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 <laughs> พู้น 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 ของแสบบ่ธรรมดายืนหนึ่ง โชคน้อยกินหยังนี่ โชคน้อยกินหยังนี่ โชคน้อยกินขนมบ่นี่เฮ้อ กินขนมบ่นี่เฮ้อ เป็นหวัด ยิ้มหวาน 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 ยิ้มหวานดู ยิ้มหวาน โชคแสบกินอนม ทุญาพ่อแม่นะลูก ทุญาพ่อแม่ ทุญาพ่อแม่งามๆ ไว้ ไว้ ไผซื้อนมให้โชคนะ ไผซื้อนมให้โชคนะ หืม ยิ้มหวาน ยิ้มหวานให้ป้าพันธุ์เบิ่งดู เฮ้ย ยิ้มหวาน ฟ้อนงามเด้ ฟ้อนงามให้ป้าพันธุ์เบิ่งดู ฟ้อนงาม โจ๊ะจึงจึง โจ๊ะจึงจึงจึง โจ๊ะจึงจึง โจ๊ะจึงจึงจึง โจ๊ะจึงจึง โอ้ย โชคแสบเอ้ย ความสุขของนาง ไปไสก็ไปนำพี่น้องเอ้ย ลงนาก็ลงนำ <coughs> โอ้ย เอ้ย ความแสบในยืนหนึ่ง เห็นน้ำเปียกไปแหละเสื้อกะ ฮะ เอิ้นเอามีดดู น่ะ น่ะ เต้นดิ อาจจะเด้งดู อาจจะเด้ง เด้ง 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 เห็นอะไร อาจจะเด้ง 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 เด้ง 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 อาจจะเด้งแนวใด ไปไล่งัวกับแม่ใหญ่หากะมา แซ่บบ่ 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 เลขสิออกหยังน้อ เลขสิออกหยังน้อ บอกเลขแน่กลัว ทางหน้าพ่อตากำลังอันนั้นพี่น้อง กำลังอัน แป้งให้มันละเอียด ใส่หม่องมันต่ำแล้วก็สิปั่นให้มันละเอียดพี่น้อง อันนี้แดดคักอีหลีพี่น้องเอ้ย แต่เฮาก็บ่ได้ปั่นมันซ้ำ บ่ได้ตากมันซ้ำ มื้อนี้ ตอนแลงสิลงก้นใหม่ จะสิมาใส่ตัวเก่าวานนี่ ก็สิได้ปั่นตากมื้ออื่น โอ้ ยาก โง่หน้าโง่หลังพี่น้องเอ้ย มาแต่ขายมันก็สวยแล้ว ก็เลยสุดท้ายก็เลยบ่ได้ลงก้นซ้ำ มัน ตาก็มาเฮ็ดนำตัวนี้ มื้อแลงพุ้นแหละ คันสิไปผู้เดียวก็บ่ได้ แม่นตากับโชคแสบ ยิ้มหวาน โอ้ กินขนมน่ะเก่งขนาด กินขนมน่ะ ฟ้อนงาม ฟ้อนงาม เจ๊ะจึงจึง เจ๊ะจึงจึงจึง เจ๊ะจึงจึงจึง โอ้ย เฮ้อ เอิ้นแม่ ใส่ลูก ใส่ลูก งัว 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 ไล่ไหม ไล่งัวไหม ไล่งัว ไล่งัวไหม ไล่ได้ไหม อื้อ อื้อ จ้ะ มัมมัม ขอแน่ไหม ขอแน่ อ่ะ ขอแน่ก่อน ขอแน่ไว้ไว้ ขอแน่ พู้น ขอแน่ก็เป็น ทุญา ทุญา คันอยากได้ ทุญา ทุญา ยิ้มหวาน มัมมัม เด้ย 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 ไม่ให้ ขนมก็กินแต่ตะวันดอก แนวอื่นเพิ่นบ่มักกิน โอ้ ตะวันกับอันสาหร่าย เออ เพิ่นกิน พวกขนมอันนั้น เล นมเลนะ ขนมเลนะกิน แต่ว่าอันเป็นขนมเวียดน่ะ นางบ่กิน คือสิแม่นบ่ถืกรสชาติ หรือว่ากินมันบ่เอาไหนหั้นแหละ ขนมไทยน่ะนางกินตะวัน โอ้ โอ้ อันใดก็ฝากพี่น้องสุขุสุคนเข้ามาดูหาชมหลายๆ หน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย พอได้ค่าขนมให้โชคน้อย ค่านมให้โชคน้อย โอ้ นมป้าพันธุ์ฝากมาให้ก็กินหมดแล้ว เอาละ มัมมัม คันกินเบิดกับมัมมัมแล้วอยากได้ใหม่ ขอแน่ ขอแน่ ขอแน่ไหม ขอแน่ ขอแน่ ยิ้มหวาน เฮ้ย ยิ้มหวาน ยิ้มหวานก็เป็น เอ้า ความแซ่บยืนหนึ่ง แม่ต้าก็เก็บใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ใส่บ่อนมันบ่เรียบว่าซั่น แล้วก็สิปั่นให้มันเกลี้ยงๆ พี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม กดเข้ามาดูรับชมหลายๆ เป็นกำลังใจให้ช่องแม่ต้าแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย พอได้ค่าขนมค่านมให้โชคน้อย พอได้ใช้ในครอบครัวของแม่ต้าเองแหละพี่น้องเอ้ย คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สบายดี